สนับสนุนรายการโดยหนังสือ Return of the King The AIG Story พาวิกฤตกลับมาผงาด 40 ปีแห่งความยิ่งใหญ่ของบริษัทประกันภัยเบอร์หนึ่งของโลก หาซื้อได้ที่ C1 B2S และ 9 In
ก่อนที่จะเป็นสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยเนี่ยผู้ที่มีประสบการณ์ซึ่งมีใจเห็นว่าผู้ลงทุนเนี่ยจำเป็นต้องมาศึกษาต้องมีความรอบรู้ต้องมีประสบการณ์จะต้องมารวมกลุ่มการศึกษาอย่างแท้จริงก็เลยก่อตั้งเป็นชมรมขึ้นมาเรียกว่าชมรมผู้ลงทุนไทยก่อนพอเรามีสมาชิกอยู่มากพอสมควรประมาณ400กว่าท่านตอนนั้นอาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรมมาบอกเราบอกว่าเนี่ยเราเป็นชมรมเป็นที่รู้จักมีสมาชิกมากมายแล้ว ควรจะก่อตั้งเป็นสมาคมได้แล้วเพื่อจะได้เป็นที่ยอมรับของสังคม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ ได้รับเกียรติอย่างสูงที่มานั่งคุยกับคุณอรรถพล ได้ข่าวว่าในอดีตไม่เคยเปิดเผยตัวที่ไหนมาก่อนเลย
ครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณจริงๆครับ คุณอรรถพลเป็นทั้งผู้ก่อตั้งสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย
ครับ
เมื่อก่อนเป็นชมรมตอนนี้เป็นสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย
ครับ ครับ
และณขณะนี้มาก่อตั้งอีกชมรมผู้ถือหุ้นไทย
ครับ
นะฮะ ประสบการณ์ยาวนานมาก ลงทุนตั้งแต่ปีไหนนะครับ
ประมาณปี 2521
ตลาดหุ้นไทยเปิดปี 2518 เริ่มทำการซื้อขาย
ครับ
21 เข้ามาลงทุนแล้ว
ครับได้ดูมาก่อนนะ
ได้ดูมาก่อนด้วย
ครับดูตั้งแต่ยังไม่เปิดตลาดนะ
ดูตั้งแต่ก่อนที่ตลาดหุ้นไทย
เปิดอีก
เปิดอีก คือรับรู้ข่าวสารมาว่าตลาดหุ้นไทยจะเปิดนะ
อ๋อครับใช่
ทำไมสนใจตลาดหุ้นขนาดนี้ ตอนนั้นทำอะไรยังไง แล้วทำไมถึงเข้ามาสู่ตลาดหุ้นฮะ
ครับก่อนหน้านี้ผมทำธุรกิจยา โดยเป็นโรงงานผลิตยา
ครับ
เป็นอุตสาหกรรมภายในครอบครัว คราวนี้ด้วยความที่จบมาทางเภสัชศาสตร์นะเป็นเภสัชกรเนี่ยมันทำโรงงานยามา หูตามันไม่กว้าง พอทำถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งเราต้องมาบริหารธุรกิจ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยข้อมูลจากภายนอก แหล่งเรียนประสบการณ์ความรู้จากภายนอกบ้าง
ครับ
ก็เลยค่อยๆมอง ออกไป สนใจตั้งแต่เศรษฐกิจ แล้วก็มาการลงทุน แล้วก็เข้ามาสมัยก่อนนี้เป็นบางกอก Stock Exchange เหมือนกับที่ศูนย์รวมซื้อขายแมทชิ่งหุ้นกันนะฮะ
ครับ
ระหว่างเอกชนธรรมดาเนี่ย นะแล้วต่อมามันพัฒนาขึ้นมาเป็น ตลาดหลักทรัพย์ไทยแล้วก็เรียนรู้มาว่า อะไรเป็นอะไรทางด้านธุรกิจ
ครับ
เพราะอย่าลืมคนที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยต้องเรียนรู้ธุรกิจหูตากว้างขวางถูกไหม
คือเรามองเห็นว่าการที่อยู่ในตลาดหุ้นมันคือการเปิดโลกทัศน์ทำให้เราสามารถที่จะรับข้อมูลข่าวสารได้ตลอดเวลาต้องเรียนรู้มันต้องมากกว่าความรู้ด้วยซ้ำ
ครับถูกต้องฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่านี่คือเสน่ห์ของตลาดทุนไทย
ตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องหุ้นนะครับ
ครับ
สมัยนั้นเราถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราจะรู้ว่าตลาดหุ้นตอนนั้นเนี่ยเก็งกำไรล้วนๆนะครับมีบริษัทอยู่นิดหน่อยที่จะเป็นบริษัทลงทุนสมัยนู้นเราเรียกว่าเป็นสมัยราชาเงินทุนนะ
เออ ครับ
ครับก่อนจะเกิดวิกฤตเนี่ยก็เป็นบริษัทหุ้นที่เก็งกำไร
ยังไงฮะ เหมือนวัดดวงจะขึ้นหรือจะลงจะขึ้นหรือจะลง
ใช่ฮะ
เหรอครับ
ครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ
ผิดวัตถุประสงค์ที่เราเข้ามาแล้วนั่นน่ะ
โอ้
<laughs> ครับผม
<laughs> สมัยนั้นยังอ่อนต่อโลกมากต้องใช้คำนี้นะ
เออ ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นอย่างนั้น
เราวิธีการตอนนั้นเราลงทุนยังไงฮะใช้หลักคิดหลักยึดอะไรลงทุนไหมหรือว่า marketing บอก เข้าซื้อหรืออะไรยังไงครับ
อ๋อเราใช้ตัดสินใจด้วยตัวเอง
มองราคาหุ้น
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ใช่ครับไม่มีหลักการอะไรทั้งนั้นเลย
โอ้โหเป็นยังไงฮะผลการลงทุนช่วงแรกๆผลประกอบการของเรา
ตอนนั้นก็กำเงินมาส่วนหนึ่งนะฮะหลังจากที่ทำงาน
ครับ
6-7 ปีเนี่ยก็เสียหมดตัว
เยอะไหมฮะตอนนั้นที่เข้าไปลงทุน
ก็ประมาณรถคันหนึ่งแล้วเงินสดอีกประมาณสัก 200,000 กว่าบาท
สมัยก่อนนะครับคุณผู้ชมครับลองคูณเงินเฟ้อเข้าไปแล้วกัน 200,000 กว่าบาทเทียบเท่ากับสมัยนี้กี่ล้าน
ตอนนู้น 200,000 กว่าบาทนี้ซื้อบ้านได้หลังหนึ่ง
<laughs> เออ
<laughs> ก็ตอนนั้นก็กลับมานั่งคิดนะว่าเอ๊ะที่เราเสียเนี่ยเพราะอะไร
อืม
คราวนี้พอเรานั่งคิดได้เนี่ย เราก็ตอนนั้นก็ได้ไปรู้จักคนที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับก็เลย เชิญผู้ประสบความสำเร็จเนี่ย มานั่งอภิปรายให้ ผู้ที่เสียหุ้นฟัง
อืม
นะฮะว่าทำไมเขาถึงเสียทำไมเขาถึงได้
อืม
ทำไมเขาประสบความสำเร็จ
เมื่อก่อนมีเสี่ยเซียนที่เก่งๆด้วยในตลาดหุ้น
ฮะมีครับมีเพราะบางคนนี้เคยเทรดหุ้นจากอเมริกามาแล้วมาเทรดหุ้นในไทย
เหรอฮะ อ่า อืม
นะครับ
เชิญเขาเลย
ครับก็เชิญมาอภิปรายให้ฟัง
ครับผมอันนั้นคือหลังวิกฤตราชาเงินทุนหรือยังฮะ
ถูกต้องฮะหลังวิกฤต
คือวิกฤตราชาเงินทุนมันประมาณปีไหนนะฮะ2425
ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ใช่ไหมฮะ เราก็ลงทุนแบบงูปลาปลากันไปก่อน2425 ปุ๊บเจอวิกฤตปุ๊บเสียบ้านเสียรถ
ครับ ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ก็เชิญ
ครับ
คนมาอภิปรายคือไม่ยอมถอยนะฮะตลาดหุ้น
ใช่ครับ
เออ
เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามาบอกเราบอกว่า อย่าท้อถอยนะฮะเราต้องหาจุดที่เราบกพร่อง หาจุดอ่อนของเราแล้วก็หาอุปนิสัยที่เหมาะกับตัวเราในการลงทุน
หลังจากนั้น
การที่ผมเชิญเข้ามาอภิปรายเนี่ยเพราะว่าผมมองไปรอบด้าน ตอนนั้นเนี่ย คนเสียหุ้นกันแทบจะ 99% ก็ว่าได้เสียหุ้นกันหมดแล้วให้ใช้เครื่องมือเครื่องไม้เนี่ย
ครับผมเครื่องมือที่เขาบอกคืออะไรฮะ
ก็ การวิเคราะห์หุ้นต่างๆใช่ครับ
การวิเคราะห์เชิงพื้นฐาน เปลี่ยนจากการเก็งกำไรมาเป็นการศึกษาพื้นฐานแล้ว
ถูกต้องฮะ
ครับผมอืม
แล้วต่อมาหลังจากนั้นประมาณสัก 5-6 ปี มีคนเอากราฟหรือเอาชาร์ตเนี่ยเข้ามาในเมืองไทย
อืม
แล้วก็มาขายโปรแกรม ผมก็ซื้อมาศึกษา
ครับผม
ขณะเดียวกันก็อ่าน textbook จากเมืองนอกเนี่ย ศึกษาประกอบไปด้วย
อืม อืม
คราวนี้เลยใช้สองอย่างเลย
ได้ทั้งพื้นฐาน
ใช่ครับ
ได้ทั้งเทคนิค
ใช่ครับ
ซึ่งพื้นฐานสำหรับเภสัชกรไม่น่าจะยากอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าต้องผ่านการบัญชีมาอยู่แล้ว
ผมมาอบรมเพิ่มเติมทางด้านความรู้ทางบัญชี
ครับ
นะฮะเพื่อมาอ่านให้มันทะลุปุโป่งให้มากที่สุด
อืม ครับผม
ก็เลยมานั่งศึกษา
อืม
จับหุ้นมาเป็นทีละตัวนี่มานั่งศึกษาแล้วคัดเลือกหุ้น
ครับอืม
ที่มีผลประกอบการดี มีงบบัญชีที่ดี
อืมนะครับเห็นบอกว่าพอ เรา เจ๊งจากราชาเงินทุนปุ๊บเนี่ย นั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่เราเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง
ครับ
สมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย
ครับ
ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ยังไงครับ
ขออนุญาตย้อนหลังไปก่อนที่จะเป็นสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยเนี่ย ผู้ที่มีประสบการณ์เหล่านี้เนี่ย ซึ่งมีใจนะฮะ เห็นว่าผู้ลงทุนเนี่ยจำเป็นต้องมาศึกษา
อืม
ต้องมีความรอบรู้ ต้องมีประสบการณ์เนี่ย จะต้องมารวมกลุ่มกันศึกษาอย่างแท้จริง ก็เลยก่อตั้งเป็นชมรมขึ้นมา
ครับ
เรียกว่าชมรมผู้ลงทุนไทยก่อน
อืม
นะแล้วก็ พยายามให้ความรู้แล้วก็จัดอบรมจัดอภิปรายแทบทุกเดือน
อืม
ให้ความรู้
อืม
พอเรามีสมาชิกอยู่มากพอสมควรตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ400กว่าท่านเริ่มเป็นที่รู้จักของตลาดหลักทรัพย์ตอนนั้นก็เป็นอาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรม เราเรียกท่านเป็นอาจารย์นะเพราะท่านเคยเป็นอาจารย์ด้วย
ครับ อ่า อดีตผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์
ถูกต้องฮะ
ครับ
มาบอกเราบอกว่าเนี่ยเราเป็นชมรมเป็นที่รู้จักมีสมาชิกมากมายแล้ว ควรจะก่อตั้งเป็นสมาคมได้แล้ว เพื่อจะได้เป็นที่ยอมรับของสังคม
อืม
วันหนึ่งท่านก็เชิญกรรมการสมาคมซึ่งเป็นแกนหลักของชมรมเนี่ย มาทานข้าว แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน ซึ่ง พวกเราเนี่ยกรรมการเนี่ยเห็นคล้อยตามท่านและเห็นว่าสมควรที่จะตั้งสมาคม
อืม
ก็เลยหลังจากนั้น1 อาทิตย์เนี่ยผมจำได้ เรามี3ท่านไปจดทะเบียนก่อตั้งสมาคม คือคุณทวีวิริยทูล
ครับ
คุณสัมพันธ์วิมลเฉลา
อืม
แล้วก็ตัวผมเองก็ไปที่สันติบาลไปสมัยนั้น จดทะเบียนสมาคมต้องไปสันติบาลกับ รู้สึกกรมวัฒนธรรมหรือไง
ครับไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์นะ
ถ้า
<laughs> ครับผมอ่ะ
เสร็จแล้วไปจดทะเบียนก่อตั้งเป็นสมาคมขึ้นมา แต่ เขามีข้อจำกัดบอกว่าจะใช้คำว่า สมาคมนักลงทุนไทยเนี่ยไม่ได้ ต้องมีคำว่าส่งเสริมนำหน้าด้วย
อืม อืม
ก็เลยกลายเป็นสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย
การก่อตั้งเห็นบอกว่ายากมากเลยไม่ใช่เหรอฮะ
โอ้ยากครับ
ยังไงฮะ
<laughs> ล้มลุกคลุกคลานหน้าเดิม
ทำไมฮะอืม
เพราะว่าเราเลี้ยงตัวด้วยการจัดอภิปรายการจัดให้ความรู้ทางด้าน การลงทุนเนี่ย และเอาเงินมาเลี้ยงชมรม
อ๋อก็คือต้องเก็บเงินจากเขาด้วย
เพราะฉะนั้น ครับแต่เก็บเท่าทุน
ครับผม <laughs> ครับผมแล้วยังไงครับ
<laughs> บางทีก็ขาดทุนนะ
เออ
กรรมการต่างๆเนี่ยต้องควักเองหมด
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นลำบากนะ
ครับผม
ไม่มีคน support เหมือนปัจจุบันนี้
อ๋อเออปัจจุบันนี้มีตลาดหลักทรัพย์
ครับ
support บ้างอะไรบ้างได้
ครับใช่มีกลต.ช่วย support บ้าง
เออนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลงทุนปรับรูปแบบการลงทุนมา
ครับใช่ครับ
เป็นพื้นฐาน
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
เราต้องมาศึกษาหาความรู้ใหม่ผมอ่าน textbook ต่างๆของต่างประเทศด้วยนะ
ครับ
ว่ามีแนวความคิดยังไงมีปรัชญาไง
อืม
ในการลงทุน แล้วก็เลือกที่มันเหมาะกับตัวเอง
อืม
ตอนหลังมาเรียนรู้ว่าตัวเองนี่ไม่ใช่นักเก็งกำไร นะ
อืม
ก็เลยต้องมาดูละ มาดูแต่ละบริษัทดูให้มันทะลุปลุกโป่งเลย
ครับผม
ครับ
สำคัญ รู้สึกว่าจะย้ำเหลือเกินว่าเวลาเลือกเนี่ยเลือกให้ตรงกับอุปนิสัยเรา
ครับ
ว่าเราเป็นอุปนิสัยแบบไหนอย่างไร
ครับ
หลังจากอ่าน บุ๊กมาเยอะแยะ
ครับ
แล้วเราก็รู้ว่า เราคือนักลงทุนระยะยาวนี่
ก็ไม่ถึงขออนุญาต <laughs> ไม่ถึงกับเป็น value investor แต่
ครับผม
คล้ายๆ
อืม
ฮะ
คือช้าแหละฉันไม่เล่นหุ้นไวมากหรอก
ใช่ครับ
ฉันตามไม่ทัน
ครับใช่
นะฮะ ก็เลยเอาละเป็นยังไงต่อ
พอดีประกอบกับเราทำงานด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมาแนวทางการลงทุน แล้วเราเป็นผู้ประกอบการเองด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มาแนวนี้แหละ
ครับผม
นะฮะ
การถือหุ้นผมไม่มั่นใจว่าการเป็นนักลงทุนสไตล์ของคุณอรรถพลเนี่ยวิธีการถือหุ้นนี่มันยาวแค่ไหนเลยยังไงฮะ
คือจะว่ายาวทีเดียวก็คงไม่เพราะว่าหุ้นบางตัวที่เราถือเนี่ยผลประกอบการไม่ได้ก้าวหน้าไป
อืม
อย่างสม่ำเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเวลาตลาดหุ้นมัน over value มัน
ครับ
เราก็ต้องขายเหมือนกัน
อืมเพราะฉะนั้นการเป็นนักลงทุน ระยะยาว ไม่ใช่เอาเวลามาตัดสินใจ ในมุมมองของคุณอรรถพลเอง
ครับ
เอาตัวของพื้นฐานเอาของราคาโอเวอร์หรือเปล่า มาเป็นตัวตัดสินใจ
ใช่ เอาผลประกอบการเป็นหลัก
ครับผม
ครับ
จำได้ไหมฮะ ลงทุนหุ้นตัวแรกหลังจากที่เราเป็น VI แล้วเนี่ยเป็นหุ้นไหนยังไง แล้วทำไมเราถึงลงทุนไป
คือจำเหตุการณ์นี้ไม่ค่อยได้
อ่า ครับ
แต่ตัวที่เราคัดเลือกมาว่ามันเหมาะสมเนี่ยกับเราเนี่ย
อืม
ก็ไปถือหุ้น C1 Education
ครับผม
เพราะตอนนั้น C1 ยังเป็นบริษัทเล็กๆอยู่นะ
อืม
เสร็จแล้วก็เติบโตมาจากการทำหนังสือขายหนังสือจัดจำหน่ายหนังสือ
บริษัท ครับผม
ครับ
ทำไมเราเห็นอะไรของ C1 คือถ้าเกิดว่าเรามอง top ลงมาสู่ down เนี่ย คนไทยอ่านหนังสือก็ไม่ได้เยอะ
ครับ
แต่เราเอา C1
ครับ
ทำไมเพราะอะไรยังไง ตอนนั้นเรามีความคิดแนวคิดอะไรยังไงฮะ
โอ้มันมีประเด็นอยู่3อย่าง
ครับ
นะฮะ อย่างแรกที่ผมมองคือผู้บริหาร C1 เนี่ย เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีธรรมาภิบาลที่ค่อนข้างดี อย่างที่สองตอนนั้นการอ่านหนังสือของคนเริ่มขยายตัว
ครับ
เพราะฉะนั้น C1 มาถูกทางคือขยายการ เปิดร้านขายหนังสือ
อืม
แล้วก็มาดูว่าร้านหนังสือที่เขาเปิดเนี่ย เขายึดหัวหาดที่ดี เพราะฉะนั้นใครจะมาแข่งกับเขาเนี่ยจะเข้ามาธุรกิจเนี่ยคงลำบาก
ครับ อืม
นะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดแล้วก็คือมันมีโกรธ
ครับ
มันมีโกรธ
อืม
ก็เลยเข้ามาถือ
ครับผม อันนี้คือศึกษาในเชิงของ story ต่างๆ
ครับ
แล้วดูเรื่องของงบการเงินอะไรต่างๆด้วยไหมฮะ
ครับใช่ครับต้องดูด้วย
ครับผม อ่า
อันนี้ต้องเป็นหัวใจอย่างหนึ่งด้วย
เวลาเราดูงบการเงินหลายคนบอกว่างงง มันต้องดูอะไรบ้าง
ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะฮะแต่อยากจะบอกเป็นแนวความคิดไว้ว่า
ครับครับ อืม
การอ่านงบการเงินเนี่ยมันเหมือนกับแดนสนธยาอันหนึ่ง ถ้าคนนอก คิดว่าตัวเองไม่รู้บัญชี โอ้จะรู้สึกว่าแหมมันเป็นเรื่องยากที่จะไปเจาะงบการเงิน
อืม
แต่จริงๆแล้วหาเป็นอย่างนั้นไม่ เด็กคนจบป .4 ม .3 อะไรเนี่ยนะค่อยๆมาแกะงบบัญชีไปทีละนิดทีละนิดอ่านงบบัญชีอ่านหมายเหตุประกอบงบการเงินแล้วจับเข้ามาเทียบเคียงกันเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นนะ
มันไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยากเลย ผมจบเภสัชมา ซึ่งความรู้ทางบัญชีน้อยมาก
ครับ
นะฮะ
อ่า
ถ้าเทียบกับนักบัญชีนักบริหารธุรกิจอะไร ก็มาแกะงบบัญชีได้
ครับ
นะฮะก็เรียนรู้ไป
มันไม่ได้ยาก
ครับจนทุกวันนี้เนี่ยมาดูบัญชีแล้วมันก็ง่ายแล้ว
เออ
นะ
เออ
ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป
แต่หลักๆเราดูอะไรก่อน ดูกำไรก่อนไหม หรือว่าดูการเติบโตหรือดูอะไรก่อน ในตัวของคุณอรรถพลเอง
การเติบโตนี้เรารู้ทีหลังนะ
อ่าฮะ
เราก็ ก็ดูผลประกอบการหมายถึงรายได้เอ่ย
เออ
ความก้าวหน้าของรายได้ต้นทุนการประกอบการใช่แต่ทุกคนต้องดูบรรทัดสุดท้ายแน่นอนคือกำไร
ต้นทุนที่เขา เออ กำไร
นะแล้วก็ต่อมากำไรเท่านี้ปันผลเท่าไหร่
ครับผม
อันนี้แน่นอนเพราะเป็นการลงทุน
อ่า
คือหุ้นที่โกรทดีเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานที่มั่นคง
อืม
นะแล้วก็ขยับเป็นขั้นบันไดไป
ครับ
ไม่ใช่ปีนี้ โกรท 10% อีกปีโกรท 40-50% ผมไม่ชอบ
โอ้เพราะว่านักลงทุนเขาให้ความคาดหวังกับหุ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นอีกปีหนึ่งถ้าทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็เสี่ยง
ครับ อ๋ออันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งครับ
ครับอืม
แต่อะไรที่โกรทโดยธรรมชาติของมันเช่นสมมติยอดขายเขาเพิ่มขึ้น
อ่า
หรือเขาลดต้นทุนทำให้กำไรเพิ่มขึ้น
อืม
หรือเขามีระบบบริหารอะไรดีขึ้น
อืม
หรือมีเทคโนโลยีอะไรใหม่เพิ่มขึ้นอะไร
อืม
มันมีปัจจัยหลายอย่างที่เข้ามา
อ๋อคือ growth
จะทำให้รายได้เขาดีขึ้น